ตอนนี้ช่วงพักนะครับผม ตอนนี้กองเชียร์เราก็พักเติมพลังด้วยน้ำเงี้ยวนะครับผม บรรยากาศข้างสนามนะครับผมช่วงระหว่างพักครึ่งนะครับผม
ตัวที่แถวพี่เอกอยู่ หมุนหมุนหมุนปิดแล้วเอ้า เอา ปิดเลย แล้วมีแล้วมีแผนจะเปิดที่ไหนบ้าง พักก่อนเลย
จะมี เบียร์ซื้อได้เลยนะครับ จะมีแฟนคลับเชียงรายมากันหลายกลุ่มหลายก้อนนะครับผม ครับ ครับผมวันนี้สามแต้มนะครับ
ครับผม
ครับผม
สามแต้มพี่
ครับผมครับสามแต้มแน่นอนวันนี้
สามแต้มครับ
สวัสดีครับห้าหกไอ้หกศูนย์เนาะหกศูนย์วันนี้หกศูนย์
โอ้โห หกศูนย์เลย ครับผมมีบรรยากาศขอบสนามนะครับผมวันนี้ นี่เราก็จะเข้าไปดูเกมกันต่อแล้วครับผมวันนี้น่าจะมีอีกสักสองสามลูกนะครับวันนี้ ใช่ครับผม <coughs> โอ้ เดี๋ยวเราก็จะกลับเข้าสนามนะครับผม โอ้ มีชิงโชค ได้รถยนต์ วีออสด้วยนะครับตายแล้วว่าตัวเราอยู่ไหนเนี่ย